ให้แปลงเป็นทศนิยมนะครับ16เศษ3ส่วน4จำนวนเต็ม16ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย ยังไงจำนวนเต็มมันก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงหรอก มันจะเปลี่ยนกันที่ตรงเศษส่วน เราก็ทำ3ส่วน4เนี่ยให้มีตัวส่วนเป็น10ร้อยพันหมื่นแสนอะไรพวกนี้ครับ4มันต้องคูณด้วย25เราก็เอา25คูณเข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน3คูณ25ก็เป็น75 4คูณ25ก็เป็น100 75ส่วน100ก็คือ 0.75 ก็จะได้ 16.75 53ส่วน25 25มันต้องคูณด้วย4เราก็คูณด้วย4เข้าไปนะ53คูณด้วย4ได้212 25 4 100หารด้วย100 100มี0 2ตัวก็เลื่อนจุดไป2ตำแหน่ง ก็จะได้ 2.12 เนี่ยจากปกติจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับหารด้วย100 100มี0 2ตัวก็เลื่อนจุด2ตำแหน่ง1 2เนี่ยครับจุดจะมาอยู่หลังเลข2ครับ 2.12 โอเคข้อต่อไปนะครับ47นะ200นะ โอเค ถ้า200ก็ต้องคูณด้วย5จะได้กลายเป็น1,000นั้น47ก็คูณด้วย5ด้วย นะครับก็จะเป็น235ส่วน1,000ส่วนพันครับ ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพัน เลขหลักหน่วยคือเลข5ก็ต้องมาอยู่ที่หลักส่วนพัน ข้างหน้าเลข5มีเลข3ข้างหน้าเลข3มีเลข2ต่อไปนะครับ23เศษ19ส่วน200จำนวนเต็ม23ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน200มันต้องคูณด้วย5มันถึงจะเป็นพันนะเราต้องทำให้มันเป็นพวก10ร้อยพันหมื่นอะไรพวกนี้นะครับ นั่นก็คูณด้วย5นะครับ19 5ก็95 200คูณ5ก็ได้พัน นั้นจำนวนเต็ม23นะครับ จุดนะครับส่วนพันนะครับส่วน10ส่วนร้อยส่วนพัน เลข5ซึ่งอยู่ที่หลักหน่วยต้องมาอยู่ที่นี่เป็นที่หลักส่วนพัน หน้าเลข5มีเลข9แล้วมันมีช่องว่างๆอยู่1ช่องก็ใส่0ไป 23.095 ลบ11เศษ7ส่วน8นะครับตรงเนี้ย เครื่องหมายลบของมันเนี่ยถูกกันเอาไว้ข้างนอกก่อนเลยครับไม่ต้องไปสนใจเลย เนี่ยเหมือนกับอย่างนี้ครับเหมือนกันเครื่องหมายลบเนี่ยเอาไว้ข้างนอกอย่างนี้ นะ เอาละ8ต้องคูณด้วย125ตัวส่วนคูณด้วย125ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย125นะครับ125คูณ7ก็875 125คูณ8ได้1,000งั้นมันก็คือติดลบ11จุดส่วนพันนะส่วน10ส่วนร้อยส่วนพัน เลข5ที่อยู่ที่หลักหน่วยต้องมาอยู่ที่หลักส่วนพัน หน้าเลข5มีเลข7หน้าเลข7มีเลข8มันคือจำนวนชนิดลบนะครับค่าของมันที่แท้จริงคือ ลบ11บวกรวมอยู่กับลบ 0.875 เนี่ยค่าที่แท้จริงของมันเป็นอย่างนี้ นะ ไม่ใช่ว่าตรงลบ11เป็นลบแล้ว 0.875 เป็นบวกไม่ใช่นะครับ นะ500งั้นก็ต้องคูณด้วย2 500คูณ2ก็จะเป็น1,000เราก็ได้ตัวส่วนเป็น1,000นะครับ47 2ก็94นะ ตรงลบ19ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับส่วนพันนะครับส่วน10ส่วนร้อยส่วนพัน เลข4ที่อยู่ที่หลักหน่วยตรงนี้ต้องไปอยู่ที่หลักส่วนพัน หน้าเลข4มีเลข9แล้วมันเกิดช่องว่างๆช่องหนึ่งตรงนี้ก็ใส่เลข0ไป ก็เลยได้ลบ 19.094 นะครับ งงๆอะไรหรือเปล่าครับ